อ้าวดูสิครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กับของเล่นกันอีกแล้ว เราจะมาเปิดของเล่นเล่นกันนะครับ นี่ตัวนี้เป็นของเล่นเปิดกล่องนะครับ เฮ้ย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  สีเขียวหรือสีเหลืองอุ้ยวันนี้เราได้สีเหลือง นี่มันจะมีสองสีแบบนี้นะครับ เปิดเลย เปิดดูโอ้มันจะกระโดดดุ้ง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  เฮ้ย ดุ้ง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  ก็ประมาณ
Flog.
นี้นะครับ ต่อไปไดโนเสาร์
Tyrannosaurus.
และตัวนี้ มังกี้
Monkey.
มังกี้จอมซน ชะเฮ้ยชะ ตัวต่อไปแบคคิโอซอรัส
Brachiosaurus.
ไดโนเสาร์นะครับคอยาวโอ้ ตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์เหมือนกัน ไดโนเสาร์ พ่นพิษได้
Dilophosaurus.
นะ สวยงามมาก ซีบรา เอามาสิ
Zebra.
มาลาย ต่อไปเนี่ย
Horse.
โพนี่โอ้ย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  ต่อไป dogs
Dog.
โอ้เพลงมีเพลงด้วย แล้วตัวนี้ก็คืออะไรครับ
Cow.
โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บายบาย